สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ EP แรกของวันนี้นะคะที่ช่องนี้นะคะ ไปติดตามฝากติดตามที่แอป TikTok ได้นะคะ at TikTok @pimmadas นะคะ ตัวเล็กเนาะโอเค ไปสนุกสนานไปจอยกันในช่องนั้นได้นะคะ ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็จะมีไลฟ์ดีๆนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นไพ่นะคะ ลองไปติดตามได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อากาศครึ้มๆ ต่างจังหวัดน่าจะโดนฝนนะคะ ตามที่กรมอุตุบอกนะภาคอีสานระมัดระวังตัวด้วยนะคะขับขี่รถปลอดภัยทุกคนค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ อากาศเปลี่ยนเนาะเราแทบจะปรับอุณหภูมิกันไม่ทัน วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ <laughs> พี่อากาศนะคะ เป็นคลิปแรนดอมเนาะมาดูกันนะคะว่า ผ่านตั้งแต่ขึ้นปีใหม่มาเราก็สมบุกสมบันนะคะ ในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักเนาะเพิ่งผ่านวัน love กันมานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ มาเม้นบอกหน่อยสำหรับคนมีคู่คนที่เป็นสายโสดก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ หาเงินไว้อย่างเดียว หาเงินไว้เยอะๆนะคะ คนโสดโอเค เพราะว่าเดี๋ยวตอนแก่เราต้องได้ใช้รักษาตัวเองนะคะ <laughs> ใครที่แก่แล้วก็ดีใจด้วยนะคะ แสดงว่าคุณยังมีอายุยืนอยู่เนาะ <laughs> อายุยืนอายุไม่ได้นั่ง โอเค จะตลกไปไหนเนี่ยมุกอะไรเนี่ยนะคะ เข้าใจเก็ตมุกใช่ไหมวันนี้นะคะ ลูกค้าก็เงียบเหมือนทุกวันนะคะ หน้าร้าน เพราะฉะนั้นเรามาทำแรนดอมสนุกสนุกกัน เขามองคุณความยังไงดีความสัมพันธ์นี้จะไปต่อกันได้ไหมอะความสัมพันธ์นี้จะไปต่อได้ไหมสำหรับคนมีคนดิวด้วยนะคะแรนดอมความสัมพันธ์นี้เดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อน คือหมอชอบลืมความสัมโอ้โทษทีค่ะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละกล้องขาตั้งกล้องไม่ดีนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนหนังใหม่เลย เอาอย่างนี้นะ